สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ สำบายดีเบิดทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินคนเดิมมาอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ป้ารินก็สิมาขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้ป้ารินจ้ะ ทุกๆ FC ทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ป้ารินก็มาขอบคุณนั่น 500 ซับสไครบ์จ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ติดตามเนาะจ้ะเนาะ 500 คนติดตามจ้ะ FC ทุกๆท่านทุกคน ถ้าบ่มี FC ถ้าบ่มีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านก็ป้ารินก็บ่มีมื้อนี้จ้ะ 500 คนผู้ติดตามเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณด้วยใจจริงจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ เลิฟ FC เลิฟทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินก็มีกำลังใจจ้ะ มีกำลังใจที่ทุกๆ FC ทุกๆคนให้กำลังใจป้ารินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ติดตามป้ารินมาตลอด ติดตามทุกคลิปทุกตลอดมาของป้ารินเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ป้ารินก็มาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มี FC ถ้าบ่มีผู้ติดตามที่มาติดตามมาชม ป้ารินก็บ่มีมื้อนี้มาถึงมื้อนี้จ้ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่จ้ะ FC เก่า FC ใหม่เนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาติดตามป้าริน เข้ามารับชมคลิปของป้าริน Life in the UK เนาะจ้ะเนาะ Live Life in the UK ก็คือคลิปของป้ารินนี่ก็คือการอยู่ในชีวิตของป้ารินจ้ะ ชีวิตการเป็นการอยู่ของป้ารินอยู่ในอิงแลนด์นะจ๊ะ ว่าป้ารินเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละวันนะจ๊ะ เนาะจ้ะเนาะ ป้ารินก็มาเฮ็ดนี่แหละจ้ะ มาเฮ็ดคลิป ของป้ารินนี่แหละจ้ะ มาเฮ็ดคลิป Life in the UK นี่แหละจ้ะ ให้เบิ่งว่าความเป็นอยู่ของป้ารินเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ชีวิต ติดตามชีวิตป้ารินเป็นจั่งใดนะจ๊ะ ป้ารินก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ด้วยใจจ้ะ ขอบคุณด้วยใจ เลิฟด้วยใจจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ คน แล้วก็ทุกๆ ท่านที่มารับชมติดตามป้ารินเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินก็พยายามจะให้เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินก็ขอกราบขอบคุณอีกหลายๆ จ้ะ อีกครั้งหนึ่งจ้ะ ขอบคุณจ้ะ เลิฟๆ จ้ะ เลิฟๆ เนาะจ้ะเนาะ เลิฟทุกคนจ้ะ เลิฟๆ FC ทุกคนจ้ะ จ้ะ เลิฟ บายบาย